สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอา คลิปนี้นะครับเด้อนะ พ่อใหญ่เปียกก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชม บ่ว่าทางสปป.ลาว ทางกัมพูชา ทางเมียนมา อินโดนีเซีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ครับ โอ้หลายประเทศ FC พ่อใหญ่เปียกพิเศษสุด ก็คือ ในประเทศไทยเฮานี่แหละครับบ่ทิมบ่ปะ พ่อใหญ่เปียกนะครับเอามีหยังดีๆพ่อใหญ่เปียกก็สิ นำเสนอครับเป็นเกร็ดความรู้เรียนรู้ไปนำกันครับ เอา คลิปก่อนนี่นะครับพ่อใหญ่เปียกนะครับ ได้ลงประกาศขายรถไถน้อยคันนี้แหละครับ มูลค่า2ล้านบาท นะครับ อันนี้อีหลีครับผมลงอีหลี จุดประสงค์ก็คือ เพื่อสิไปซอย นะครับ ผู้ที่ติดโควิดนะครับ โควิด -19 เฮานี่ล่ะ ในจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็ ในเขต อำเภอต่างๆ ในหนองบัวลำภูเฮาครับ เพื่อสิซื้อ แมสปิดปากนะครับชุดตรวจ ATK แจก นะครับ ให้โรงพยาบาลสถานีอนามัยก้าวหน้า เอาครับ ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ โควิดในจังหวัดหนองบัวลำภูเฮา มันก็ช้าลงแล้วนะครับ ใกล้สิเข้าปกติแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ บ้านนี้พ่อใหญ่เปียกก็เลย มีความคิดว่าปิดแล้วนะครับเด้อ ปิดประกาศขายรถไถน้อยเจ้าแลดโดงคันนี้ครับคันต้นแบบ หักหลายครับคันนี้นะครับปิดประกาศขายแล้วครับ นะครับถือว่าเหตุการณ์ มันเข้าปกติแล้วนะถือว่าเกือบปกติแล้วครับ นะในจังหวัดหนองบัวลำภูพ่อใหญ่เปียกก็เลยสิ ปิดประกาศขายแม้นผู้ใดมาซื้อเท่าใดผมก็บ่ขายครับ ผมหักหลายอีหลีรถไถน้อยคันนี้ นะครับ มันแพงด้วยจิตใจนะครับ คำทุกข์คำยาก ให้พ่อใหญ่เปียก โอ้3 ปีแล้วครับ นะครับผมหักหลายครับ เพราะว่าเงินค้ำผมกับพ่อได้ใส่ได้สอยอยู่ ว่าเดือดร้อนนะครับ เอา ให้เข้าใจตรงกันนะครับเด้อท่านผู้ชม ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ พ่อใหญ่เปียกปิดประกาศขายรถไถน้อย ช่วย โควิด-19 ในจังหวัดหนองบัวลำภู ครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ห่างไกล เว้นระยะห่าง ห่างไกลที่ชุมชน นะครับ ปฏิบัติตามหมอด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่เปียกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ